เสร็จแล้วจ้ะตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หอม มันมาเจออีกทีไหม
กระทะเรา
น่าอร่อย
<laughs> ดูสิอร่อยไหม โอ้โห มีพริกน้ำปลา น่ากินนะน่ากิน
อื้อหือ
เป็นไง <laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม สุดยอด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ได้เวลาทำกับข้าวกันอีกแล้ว <laughs> พอดีเมื่อวานข้าวเย็นเหลือเยอะ เช้านี้ก็เลยว่าจะผัดข้าว ผัดข้าวกินกันสักหน่อยกะว่าจะผัดข้าวผัดกระเทียม สูตรเราเองไม่เหมือนชาวบ้านหรอกค่ะ <laughs> ทำง่ายๆ ทำเองกินเอง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ จะเหมือนที่ เพื่อนๆทำกันหรือเปล่า จะอร่อยขนาดไหนไปดูกันจ้ะมาค่ะ มาเริ่มกันเลย ส่วนประกอบหลักๆนี่ค่ะ กระเทียมใช้เยอะหน่อย ใส่แครอทสักหน่อย เพิ่มสีสัน <laughs> นี่เราก็จะอยากกินหมูก็ใส่หมูบดไปสักหน่อย สุดท้ายก็โรยด้วย ต้นหอม เนี่ยค่ะ ส่วนประกอบ แล้วก็มีข้าวนะคะ ข้าวเย็น ตอนนี้เอาใส่ตู้เย็นไว้หน่อย เพื่อให้ข้าวเขาจับเม็ดแข็งๆหน่อย มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกเราก็จะทุบกระเทียมก่อน ล้างก่อนค่ะ กระเทียมบางทีมันก็มีไอเชื้อราเนาะ ล้างก่อน ล้างเปลือก ล้างเดี๋ยวก็จะทุบสับไปละเอียด แครอทต้นหอมล้างไว้ก่อนค่ะ เตรียมเครื่อง ตามด้วยแครอท ใช้เยอะหน่อยนะคะ บางคนก็ก็ซอยฝานๆที่ก็ทำขายกันแผ่นบางๆ แต่นี่จะสับอ่ะ สับให้ละเอียดฝอยๆ แกะเอากระเทียมจีนแล้วกัน แกะง่ายดี พอไหม เสร็จแล้วสับค่ะ เอาละเอียดหน่อยนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ เสร็จแล้ว สับละเอียด ใช้แครอทหน่อยนึงนะคะ เพิ่มสีสันเพื่อความสวยงาม ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ หั่นเป็นแว่นแล้วก็จะซอยเล็กๆก็ตามด้วยต้นหอม ประกอบเราก็มีนี่นะคะ กระเทียมสับละเอียด แครอท ต้นหอม หมูบด แล้วก็มีข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เสร็จแล้วเครื่องปรุงเรา เครื่องปรุงเราพร้อมแล้ว มาเริ่มกันเลยค่ะ จุดแก๊สก่อน น้ำมันค่ะ เติมน้ำมัน พอประมาณ อันนี้เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะคะ ใส่ไปเลย เจียวไฟอ่อนๆก่อน ให้กระเทียมมันเหลือง อืม เริ่มเหลืองแล้วค่ะ หอมมากเลย อันนี้เราก็เบาแก๊สหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เอาขึ้นข้างกระทะไว้เลย เดี๋ยวเราจะเอาหมูลง <laughs> อันนี้สูตรใครสูตรมันนะคะ <laughs> ทำไม่เหมือนกัน ไปหมูลงค่ะ หมูเริ่มสุกแล้วค่ะ อันนี้แค่อยากใส่หมูกินนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ จะใส่กุ้งใส่อะไรหรือไม่ใส่ก็ได้ ผัดกับกระเทียมก็ได้ พอหมูสุกแล้วก็ขึ้นข้างกระทะเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้เราก็จะเอาไข่ลงนะคะ ตอกไข่ลง ไข่สามฟองค่ะ วันนี้กินไข่เยอะหน่อย เดี๋ยวรอให้เขามี texture มีเนื้อขึ้นหน่อยนึงนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ เอาทุกอย่างมาคลุกรวมกันเลย ใส่ข้าวเลยค่ะ โอ้ยกำลังเบลเลย ตอนนี้เราก็จะคลุกค่ะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันเลย เข้ากันเลย เร่งไฟได้ค่ะ
อืมเริ่มหอมแล้ว
หอมไหมหอมกระเทียม
เริ่มหอมแล้ว
สูตรก็ก็ที่ก็ทำขายก็ไม่ใส่หมูอะค่ะ ใส่แฮมใส่อะไรนะ เบคอนอะไรนี่ค่ะ ประมาณเราก็จะปรุงนะคะ ใส่ซอสฝาเขียว
อืม อีกทีนี้
เอาสักสามช้อนแล้วก็กินไป เดี๋ยวไปปรุงข้างนอกก็ได้ค่ะ เรากะว่าจะจะกินมาก น้ำตาลนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอกลมกล่อม บางคนไม่ชอบหวาน บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เลย แล้วก็ ปรุงรสนิดนึงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบ เหมือนไม่ค่อยถนัดเนาะ ให้ให้ข้าวมันแห้งหน่อย ค่ะ เป็นอันเสร็จข้าวผัดเรา สีสันน่ากินข้าวผัดกระเทียมนะคะ สูตรเราเอง <laughs> อยากกินแบบไหนก็ทำแบบนั้น ใส่หมูสับ เสร็จแล้วจ้ะ ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หอม มันมาใส่อีกทีไหม
ถ้าเรา
น่าอร่อย
<laughs> ผัดให้พริกน้ำปลาหน่อยค่ะ แล้วข้าวผัดเรา ดูสิอร่อยไหม โอ้โห มีพริกน้ำปลา น่ากินน่ากิน
อืม
เป็นไง <laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหม สุดยอด <laughs> เสร็จแล้วข้าวผัดเราหน้าตาน่ากิน เพื่อนๆอยากทำอะไรง่ายๆก็ลองไปผัดกินนะคะ เมื่อกี้มีคนชิมแล้วบอกว่าอร่อยมาก <laughs> คลิปนี้ก็คงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ สวัสดีค่ะ